เส้นวาสนาบนเนินจันทร์หรือเส้นวาสนาอุปถัมภ์สวัสดีค่ะพี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ เส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์พุ่งตรงไปสู่เนินเสา ยาวตลอดสายไม่มีเกาะไม่มีเครื่องหมายร้ายใดๆนั่นหมายถึงเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีบุญวาสนาทำกิจการงานใดมักได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพศตรงข้ามนะคะและไม่ต้องทำงานที่ลำบากตากตำมักจะเป็นงานที่สบายแล้วก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับนำเข้าส่งออกการเดินทางต่างประเทศติดต่อต่างประเทศนั่นเองนะคะทำธุรกิจการค้าการขายก็มักจะได้รับการสนับสนุนอุดหนุนจากลูกค้าเป็นอย่างดีถ้าเกิดในมือผู้หญิงก็มักจะได้อยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือได้รับความรักจากเพศตรงข้ามหรือสามีนะคะที่จะอุปถัมภ์ค้ำชู เพราะฉะนั้นใครมีเส้นนี้นะคะถือว่าเป็นเส้นที่